สี่ ลักษณะดิน เพื่อจำแนกสมรรถนะของดิน นำไปสู่การกำหนดแนวทางการใช้ดินเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด โดยไม่เกิดการพังทลายจากการกัดเซาะของน้ำผิวดิน การปลูกพืชพันธุ์ และการแก้ปัญหาความเป็นกรดด่างหรือกลางของดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสรุปการสำรวจลักษณะดินออกเป็นสามหัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง การสำรวจระดับน้ำใต้ดิน ใช้การขุดหลุมเพื่อตรวจสอบ ในกรณีที่มีระดับน้ำน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร มีผลต่อการทำฐานรากและห้องใต้ดิน ใช้วัสดุกันซึมน้ำมากขึ้น มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ และใช้เสาเข็มช่วยในการรับน้ำหนัก สอง การสำรวจอัตราการซึมน้ำของดิน ในกรณีที่ตั้งโครงการไม่มีระบบระบายน้ำทิ้งสาธารณะ โดยใช้บ่อกระบ่อซึมแทน ใช้การขุดหลุมเพื่อตรวจสอบอัตราการซึมน้ำของดินและอัตราการสลายของวัตถุโสโครก เนื่องจากหากดินในบริเวณดังกล่าวไม่เหมาะสมกับระบบบ่อกระบ่อซึม จะนำไปสู่ปัญหาน้ำเน่าและกลิ่นเหม็น สาม การสำรวจการไหลของน้ำไปตามผิวดิน ควรตรวจสอบลักษณะการระบายน้ำของดินในขณะที่ฝนตก จึงจะได้ผลดีที่สุด